สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาอีกทางหนึ่งนะจ๊ะ จะลอดใต้สะพาน สะพานอะไรนะ สะพานรถไฟนะจ๊ะ เอา รถไฟวิ่งมาแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ ยังไม่เคยเดินมาทางนี้เลยนะ เดี๋ยวจะเดินมาดูสักหน่อยสิว่ามีอะไร ตรงนี้เขาบอกห้ามไป เขาบอก มีแต่รถไอ้นั่นไปได้ รถอะไรนะ รถทำถนนเนาะ ทำถนนรางรถไฟเนาะ จะเดินมาเที่ยวหน่อยทางนี้ มันเป็นอะไรอยู่ตรงนี้ อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็น ว่ามันมีอะไรอยู่ทางนี้มั่ง ถนนคนเดินอยู่ทางนี้ แล้วเราจะไปทางไหนเนี่ย มองซ้ายแลขวา มองซ้ายแลขวา จะไปทางไหนดีเนาะ แบบ เดินทางนี้ดีกว่า เดินไปดูซิว่าข้างบนมันมีอะไร โอ้ย มีแต่รถไฟ ข้างบนก็มีแต่รถไฟ เออ เอา โอ้ย ขี้ตม ขี้ตม ก็ไม่มีอะไรนี่เนาะ จัดไป จัดไป ก็มีนกอยู่ตัวนึง อยู่ไสนก นก เอา เอ้ย เห็นนกอยู่หนึ่งตัว ก็มีแต่วิวเฉยๆ นั่นแหละเนาะ ไม่เห็นมีอะไรเลย น่าตื่นเต้นเลย กลับดีกว่า ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเลย กลับดีกว่า มีแต่ขี้ตมเต็มรองเท้าเลยเนี่ย เออ มีใครรู้จักขี้ตมบ้างเนาะนี่เนาะ โอ้ย เอา ขี้ตมเต็มตีนเลยไหม ขอโทษขออภัยนะคะ พูดไม่เพราะเลย เต็มรองเท้าเลยนะคะ แบบพูดไม่ค่อยจะเพราะเท่าไหร่เลยเนี่ย เราเนี่ย เอา เดินกลับดีกว่า พูดแรงไม่ได้ มันสะท้อนเสียง เหมือนใส่มะคโลเลย เดินเข้ามาในเนี้ย เราพูดอะไรสอนคนละปั๊บปั๊บเลยนะ เพราะว่าเสียงมันสะท้อน ไม่มีอะไรในกอไผ่ทางนี้ เราก็เดินกลับเหมือนเดิม เอาละค่ะ แค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรเลย เดินไปเลอะรองเท้าเปล่าๆ บายบายนะคะ นะคะ บายบาย